ตอนที่บุญไม่ เดี๋ยวโชว์หนึ่งตัวตอนที่ต้นแม่มันเล็ก
อ่ะสวยครับอันนี้ชื่ออะไรวะลูกหมีตัวนี้มันชื่อหมีอะไรลูกหรือหรือแม่หรือพ่อตัวเนี้ย
พ่อ
หมาแล้วก็เนี่ย
พ่อ พ่อ
อันนี้พ่อหมีเหรอ
ใช่
ไหนดูสิดูใกล้ๆที่ดูพ่อหมีใกล้ๆดิ โอ้
เอา ตาแม่ลูกหมีอะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร โชว์มาข้างหน้า
ลูกหมี
ลูกหมีเหรอลูกอันไหน โอ้ อ่าลูกหมี อ่าโอเค อันนี้อะไรลูก นี่อะไร
พ่อหมี
โอ้พ่อหมี อันนี้อะไรล่ะ โอ้นี่ใครวาดเนี่ย
บุญ
<laughs> อันนี้มันคืออะไรลูก
หมี
หมีอ่า
เอาไป
ไป โอเคเสร็จแล้วเหรอ
ถึงละ แม่แม่ส่งไป